กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Counter Strike Global Offensive นะครับ จะบอกแบบนี้ได้อยู่ก็ตอนที่พูดขึ้นต้นคลิปนะครับ แต่ว่าต่อจากนี้ก็อาจจะเป็น Hacker Strike Global Offensive แล้วก็เป็นได้ ข่าวอัปเดตล่าสุดวันนี้เลยหรือเปล่าจากเพจนะครับเกมถูกบอกด้วย v.2 นะครับ ได้ประกาศนะฮะออกมาว่า Counter Strike เนี่ยครับ เปลี่ยนเป็นเกม Free to Play แล้วนะฮะ พร้อมเพิ่มโหมด Battle Royale ด้วยชื่อ Danger นะครับ ที่แปลว่าอันตรายนะฮะโซนโซนอันตราย เปลี่ยนเป็นเกม Free to Play เรียบร้อย ซึ่งหมายความว่าอะไร ซึ่งหมายความว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีครับผม จากที่เมื่อก่อนโอ้หลายปีมาก เกมนี้ต้องบอกว่าหลายปีมากจริงๆครับ ตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่เล่นมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยครับ มันก็กลายเป็นเกมฟรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งซึ่งผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าผมยังจะอยู่ ยังจะ cast ต่อเกมนี้หรือเปล่า อันนี้อันนี้คือผมยังไม่รู้นะ เพราะว่าส่วนตัวนี่ความภาคภูมิใจเนี่ยมันมันเริ่มแบบหายไปเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ผมหายไปประมาณหกสิบอีกสี่สิบนี่ <laughs> ทำใจ <laughs> จะเอามันไปเติมกับอีก หกสิบ ที่หายด้วยเลยไหมเอาเต็มร้อยไปเลย ซึ่งตัว Free to Play เนี่ยครับจะต่างจาก Free Edition นะฮะที่ออกมาเมื่อเดือนกันยากันยาเหรอ ที่ผ่านมาตรง Free Edition สามารถเล่นได้กับบอทอ๋อ ก็คือว่ามันฟรีก็จริงแต่ว่ามันแค่เอาไว้เล่นกับบอทแค่นั้นเองนะฮะไม่สามารถมาลงแข่งขันได้deathmatch ได้หรือเปล่า น่าจะเข้าใจถูกแบบนั้นถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าตัว Free to Play ล่าสุดตัวนี้ฮะสามารถเล่นได้ทั้งกับบอทย้ำด้วยแล้วก็เล่นออนไลน์กับคนอื่นได้อย่างเต็มรูปแบบย้ำว่าเต็มรูปแบบก็คือเล่นได้เท่าคนเสียตังค์ก็ก็พูดได้แบบนั้นเลย โดยสามารถเข้าไปรับมาเล่นได้อย่างเมาส์มันแบบฟรีๆนะฮะได้ที่ Storm Steam Power ซึ่งผู้ที่เล่นอ๋อซึ่งผู้ที่เล่น ซึ่งผู้ที่เล่นแล้วก็ติดใจเนี่ยครับสามารถซื้อ CS:GO Prime Status Upgrade นะฮะสำเนียงจะกระแดะนิดนึงนะครับด้วยความที่เราก็ต้องฝึกในในการพูดภาษาสากลนะครับผมเดี๋ยวคนจะเกลียดกูเอาก็คลิปนี่แหละ เข้าเรื่องดีกว่า ในราคา ห้าร้อย บาทนั่นเองครับสี่เก้าเก้าผมก็ตีไป ห้าร้อย เลยแล้วกันนะครับ ซึ่ง Prime เนี่ยจะทำให้เราได้สิทธิ์การเข้าถึงเนื้อหา และก็คุณสมบัติออนไลน์ต่างๆ ด้วย รวมทั้ง gameplay แบบผู้เล่นหลายคนนะฮะ การค้นหาแมตช์อย่างเป็นทางการ อ๋อ ก็คือ CSGO Prime เหรอก็คือถ้าไม่มี Prime ก็เหมือนก็เหมือนพวกที่แบบว่าเวล Private Rank ที่ไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด อย่างนี้ปะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปลองในเกมเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มี map ใหม่มาเป็น Battle Royale นะครับ ลองเล่นรองรับผู้เล่นได้สูงสุด สิบแปด คนนะครับ ก็คือแมตช์หนึ่งนี่มี สิบแปด คน แต่ว่าก็ต้องต้องลองเข้าไปลองนะ แต่ว่าด่านหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบ นาที ซึ่งโหมดนี้ผมอาจจะไปเล่นเป็นคลิปแยกก็ได้นี่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน นอกจากนี้ผู้เล่นผู้ที่เล่นนะฮะโซนอันตรายเนี่ยครับ ด้วย Prime Status เนี่ยจะได้โซเนีย เอ็ม พี ห้า เอส ดี หรือปืน เอ็ม พี ห้า ลายอะไรวะลายลายมนู ลายมะนูลายมะนูมันคือลายอะไรวะลายมะหนูหนูหนูพาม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 นี่ก็คืออ๋อเป็นลายหนูนะครับก็ว่าอยู่มันเป็นหนูก็อ่านเจอเป็นแลบๆนะฮะอ๋อนี่ครับนี่มาทั้งรูปเลยอ๋อนี่ก็จะเป็นลายแบบนี้แล้วก็จะมีดีไซน์ชุดใหม่อารมณ์ประมาณนี้นะฮะนี่ วิธีรับก็คือ ทำ สองร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ พี นะครับในโหมดอันตรายนั่นเองเกมเมอร์อย่างคุณต้องไม่พลาดอันนี้โฆษณาและไม่เกี่ยวช่องเราก็ไม่มีสปอนเซอร์คนที่ซื้อไปก่อนแล้วก็จะได้ตัวอัปเกรดเลยอย่าเพิ่งโวยวายสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วนะครับก็จะได้ตัวอัปเกรดก็คือตัว Prime Status อัปเกรดไปเลยนะครับในราคาห้าร้อยบาทอันนี้คือเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปก่อนหน้าจะอัปเดตเป็นตัวฟรีเนี่ยครับก็ก็จะได้เป็นตัว Prime มาโดยไม่ต้องเสียตังค์ห้าร้อยนะครับถ้าผมเข้าใจถูกก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าผมเข้าใจผิดนะฮะก็จะโดนด่าตามมาเฮ้ยพี่มันไม่ใช่นะอะไรประมาณนั้นแหละเออก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับเคาน์เตอร์นะฮะเข้าไปดูใน stream กันอีกทีนึงเผื่อไม่ชัวร์นะครับเฮ้ยพี่แม่งข่าวหลอกปะวะเออเฮปปี้อะไรนะ April Fool Day ไงพี่ไม่ใช่นะครับนี่มันเดือนธันวา <laughs> คงไม่น่าจะใช่แฮกเกอร์สไตล์ ไม่จบ กูไม่จบกับแฮกเกอร์จริง Counter Strike Global Offensive นะครับ เปิดให้เล่นฟรีแล้วตอนนี้เรียบร้อย ซื้อ CSGO Prime Status Upgrade นะครับ เพิ่มในราคา ห้าร้อย บาท ซึ่ง ซึ่งที่ผมอ่านอ่านมาก็คือเขาบอกว่าการที่เราจะซื้อไอตัวนี้มาเล่นเนี่ย ตัว Prime เนี่ย มันจะทำให้เราแบบว่าไม่เจอกับแฮกนะ เห็นเขาบอกมาแบบนั้น ซึ่งเอาตรงๆปะ ก่อนหน้าที่จะอัปเดตเป็นตัวฟรีเนี่ย นะ ถึงเราเสียตังค์เล่นก็เถอะ นาย นายรู้อะไรไหมว่าการที่เรามี Prime ในเกม Private Rank ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เรากด confirm ในโทรศัพท์เนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้เราหนีแฮกจากนายได้เลยอ่ะ ถึงถึงเราจะทำ Overwatch เนี่ย แต่ว่าคนใน Overwatch เนี่ย เราก็จากร้อยคนนี่เห็นประมาณ หนึ่งถึงสอง คนที่จะโดน Overwatch แบน นายวาวนาย นายคิดว่ายังไงอะนายวาว แล้วสมมุติว่าคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ต้องการจะซื้อ Prime แล้วคือบางทีเขาก็รู้สรรพคุณของเคาน์เตอร์มาแต่ก่อนแล้วว่า เอ้ย แฮกมันเยอะนะ ถึงจะแบบว่าเสียตังค์เล่นก็เถอะ และถามว่าคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ ถ้าจะเสียตังค์ซื้อ ห้าร้อย เพื่อหนีแฮกจริงๆ ถามว่าหนีได้ชัวร์หรือเปล่า ต้องลองคิดนะ ตรงนี้ก็ต้องลองคิดนิดนึงว่าถ้าเราจะเสียตังค์ห้าร้อยเนี่ย มันสามารถหนีได้จริงๆไหมนะครับ และที่เขาบอกว่า Prime Status ทำให้เราไม่เจอแฮกเนี่ยชัวร์หรือเปล่าที่เขาพูดมาเนี่ยเขาเขามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเอ่ยออกมานะฮะไม่รู้ว่าทางวาวเอ่ยออกมาหรือว่าทางเพจไหนเอ่ยออกมานี่ผมว่าจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันมีอยู่เพจหนึ่งที่เขาบอกว่า Prime เนี่ยหนีแฮกแต่ผมว่าน่าจะหนีได้แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายังไงเกมยิงปืนส่วนใหญ่มันก็ต้องมีแฮกอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับเป็นของคู่กันมันก็เป็นเกมฟรีไปแล้วนะก็ทำใจยอมรับความจริงนะเพราะว่าตอนนี้เรานะเปลี่ยนความจริงไม่ได้ โอเคสำหรับคลิปหน้านะครับ มีอะไรให้ติดตามกันต่อ ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้รักทุกคนครับ อย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะ